สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อย โอ้ยร้อน วิ่งจะร้อนเลย ทำไล่รอบเลยเนี่ยเพื่อนๆคลิปเนี่ย ป้าอ้อยทำซ้ำรอบเลยเดี๋ยวรถคืนนี้มาส่งตะกร้าเดี๋ยวลูกโทรมาเดี๋ยวไอ้นุชโอ้ย ทำแล้วทำง่ายอยู่นี่ ไม่เสร็จสักที เลยเวลาพอดี เอาละป้าอ้อยจะมาคุยต่อไม่คุยต่อหรอกเริ่มไม่เลยทำคลิปไม่เลยขี้เกียจไปตัดต่อเนาะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้คุยไปได้ถึงอย่างนี้แล้วป้าอ้อยอะหรือหัวบอนซี่เพื่อนๆหรือหัวบอนซี่จากกระบะนี้แหละ จากกระบะสีดำเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะป้าอ้อยหรือออกมาหรือออกมาได้ไล่หัวยู่เพราะว่าที่หรือ เพื่อจะห้าหัวใหญ่ๆแบ่งให้เพื่อนๆมีเพื่อนเขาโทรมาบอกป้าอ้อยหนูอยากได้หัวบอนซี่ในกระบะป้าอ้อยอะเออป้าอ้อยก็อ่ะ ในเมื่ออยากได้ก็ป้าอ้อยจะขายหัวเท่าไรป้าอ้อยก็คิดแล้วว่าขายหัวละห้าสิบบาท ค่ะบอกโอเคหนูเอาสิบหัวป้าอ้อย เพื่อนๆจะว่าโอ้โหแพงเชียวเพื่อนๆหัวละห้าสิบบาทป้าอ้อยก็ซื้อ Shopee มาทับทิมแดงก็หัวละยี่สิบห้าสามสิบ ยี่สิบก็หัวเท่าป่ายก้อยนี่ห้าสิบบาทเนี่ยเพื่อนๆแล้วเป็นบอนที่แบบว่า มันก็หลุนได้นะมันไม่ได้มีบอนพวกนั้นนะมันก็ย่างตั้มๆเลยก็จะเป็นพวกกวนอูกวนอิมอะไรตามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย แล้วก็มีลูกไม้เนี่ยเนี่ยก็ตามที่ป้าอ้อยเนี่ยแหละ ที่ป้าอ้อยส่งให้เพื่อนๆดูนะเห็นปะก็เป็นหนุมานเป็นอะไรเงี้ยโดยมากก็จะเป็นประมาณนั้นเนี่ย หัวละห้าสิบบาทเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมีอยู่เจ็ดนอเนี่ยเจ็ดชิ้นเลยไม่ไม่รวมไอ้ตุ้มๆนี้อีกเพื่อนๆเนี่ย เจ็ดชิ้น ต้นก็ไม่ถึงสิบบาทไปทำก็ได้ทั้งต้นนี้นี่คือทั้งหมดโอ้เดี๋ยวกลัวนอเขาหักเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมนอเนี่ยล้อมรอบไปหมดเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ป้าอ้อยค่าย แต่อีกส่วนหนึ่งป้าอ้อยก็ เอามาได้เท่านี้ แล้วก็บรรดาต้นลูกๆเนี่ยเอาออกมานี่แบบนี้ ไอ้ต้นลูกๆแบบนี้จะไม่เอาเลยป้าอ้อยก็จะไม่ให้เข้าไปเลยให้เข้าไปลุ้นเอาเอาเองแบบนั้นอันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะปลูกเองอันนี้จะเป็นใบซี่เขียวๆของนั้นเลยของป้าอ้อยที่ขึ้นมามีซี่แดงอยู่ต้นเดียวอันนี้ <laughs> เพื่อนๆ เออนี่แหละป้าอ้อยก็จะเอาไว้ อันนั้นก็ให้เข้าลุ้นไป แล้วก็อ้าวเรื่องนี้ก็เสร็จแหละหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองมีคนถามป้าอ้อยดินป้าอ้อยเออใช้อะไรอะไร ที่ป้าอ้อยใช้ก็คือเป็นดินทั่วไปนี่แหละเพื่อนๆก็ดิน ตะก้อนป้าอ้อยก็ขุดเอาหน้าดินเนาะไม่ได้ซื้อ มาเพิ่งจะมาซื้อช่วงล่างๆใบก้ามปูแล้วป้าอ้อยวันมีละยุคคลิปนึงที่ป้าอ้อยมากปุ้ยมากไว้อะ เนี่ยประมาณสองเดือนเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นแล้วนะเนี่ย เนี่ยมันมีดินมีเนี่ยมาผสมอยู่กับดินทั้งหมดเลยเพราะว่าปุ้ยมากกองนั้นพอมันยุบเลยมันก็เลื่อนนิดเดียว ป้าอ้อยก็เลยเนี่ยมันก็มีดินติดมามั้งแต่ป้าอ้อยก็ชอบเพราะป้าอ้อยปลูกบอนอะถ้าเราปลูกอืมแบบไม่มีตู้อบ ไม่มีจานรองน้ำอะไรเราต้องใช้ดินนะอยู่นอกตู้อะป้าอ้อยบอกแล้วมันต้องผสมดินมั้งถ้าใบก้ามปูอย่างเดียวอะอืมต้นไม้เมื่อมันจะไอ้นี้นะมันจะแบบ แห้งๆเช่าๆบอกไม่ถูกเนาะ บอนพูดถึงบอนนอกตู้นะจ๊ะไม่ไม่เกี่ยวในตู้เลยเพราะว่าป้าอ้อยไม่มีตู้เนี่ยป้าอ้อยก็เลยมาบอกเนี่ยและเนี่ยป้าอ้อยว่าทำไมโอ้โหดินล้วนสวยป้าอ้อยเอาตะแกรงร้อนตะแกรงร้อนทานร้อนเพื่อนๆโอ้โหนี่ดิน ยังกระพีดมอสเลยเห็นไหม เลี้ยมช่วยแล้วก็เนี่ยป้าอ้อยจะมา เนี่ยบอนซี่ที่ป้าอ้อยผ้าหัวป้าจอมไว้มันโตมันโตแล้วมันขับอันนี้อันเนี้ยคุณซี่ขดชะคง ไอ้ต้นที่เป็นน้ำน้ำนั่นเขาเอฟไปแล้วนะป้าอ้อยค่ายไปคู่หนึ่งกับอะไรวะ กับไก่ ไก่ราชาบางที่มันกัดซี่น่ะคู่หนึ่งกับสามร้อยค่ายไปสามร้อยนะจ๊ะเท่ากับต้นละห้าสิบบาทแต่น่ะนะมีไปเจ็ดแปดต้นเลยหลอมล้อเพื่อนๆจำได้ไหมคลิปลงอยู่ ค่ายไปแล้วอันเนี้ยมันมีน้อยเออแล้วก็ส่งไปแล้วด้วยแล้วก็พอไปถึงนะเปลี่ยนกระถางเลยนะจ๊ะขนซ้วยถ้าไม่พอไอ้ต้นน่ะมันเริ่มจะไอ้นี้เหี่ยวนะ เพราะว่ามันไอ้นี้เนาะมันอาหารมันมันไม่ค่อยพอ เนี่ยถ้าอาหารมันพอมันจะเต้งดีอย่างนี้แหละแต่เนี้ยเราจะต้องมาเปลี่ยนอันนี้ป้าอ้อยเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งต้นแต่เมื่อกี้ก็ตัดไปคลิปอะพอดีเข้ามาส่งตะกร้าป้าอ้อยก็เลยมาเริ่มไหม้เนี่ยปลูก ป้าอ้อยก็หลือหัวให้ดูด้วยนะเมื่อกี้ที่ทำแต่อันเนี้ยไม่ได้หลือหรอกแต่ก็จะทำให้เพื่อนๆดูไหม ปลูกไม้เราก็ใส่ก้างมะพร้าวหลองก้นเพื่อนๆก้างมะพร้าวเนี่ย ฝนมันตกไอ้ที่จริงมันต้องล้างก้อนมันมีซ่านฟาดเมื่อวานแหละฝนมันตกเพื่อนๆมันโหตกมาเป็นเดือนๆแล้วป้าอ้อยอยู่ในกระสอบมันก็ชำระไล่ไปตามน้ำหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอะไรรุ่นนี้ไม่ต้องไปแช่น้ำมันรุ่นก่อนๆนี่เพื่อนๆก็เอาออกเลย เห็นป่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันก็โผล่เนี่ยมันมีต้นเล็กต้นน้อยโผล่มาอีกแล้วมันต้องการท่านสร้างอาหารเนี่ย เนี่ยป้าอ้อยใช้ไอ้กระสอบนั้นนะมันมีใบมะขามด้วยนะเล็กๆใบมะขามหรือใบอะไรเนี่ย ป้าอ้อยแล้วกลัวกลัวใบมะขามกลัวจะซี่ต่องอ้อนแต่ไม่น่าใช้ใบมะขามเพราะซี่นี้มันไม่ต้องอ้อนเพื่อนๆเนี่ย แล้วเพื่อนๆก็เติมดินเข้าไปเลยนะจ๊ะเห็นไหม กบให้มิดเลยมิดโคนไปนี่แหละน้องจะต้นใหญ่แข็งแรงดี ไม่ต้องไปให้มันตื้นๆหรอกนี่พนันก็เคาะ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 นี่ มีคุยไอเดือนด้วยนะห้องป้าอ้อย <laughs> ไอเดือนตัวตัวเท่าช้างเนี่ยเสร็จแล้วหลักการเนี่ยพอเลี้ยงไปสักเดือนสองเดือนเพื่อนๆก็ค่ายได้ใครไม่ค่ายก็เอาไว้ให้มันสวยงาม แต่ไอที่ว่าป้าจอมแล้วมันโผล่ขึ้นมาเพิ่งจะเล่มๆแบบนี้ ใบยังไม่บานก็ยังไม่ต้องมาเปลี่ยนหรอกเพื่อนๆให้ใบมันบานแบบนี้ก่อนใบเขาเรียกไงให้ใบมันคลี่ออกก่อนเพื่อนๆอ่ะ เสียบด้วยนะจ๊ะปลายเนี่ยสำคัญนะป้าอ้อยบอกเลยมันสำคัญนะกันเพื่อโอ๊ย หลมอีกมือนี้ กันเพื่อไม่ให้เราลืมเพื่อนๆมือไปตะกิดเอาลมอีกอ่ะเคาะไม่ พอเสร็จแล้วก็ไปจุ่มน้ำนะเพื่อนๆจุ่มน้ำก็ตั้งไว้อย่าลืมนะจ๊ะ นี่วันนี้ป้าอ้อยเปลี่ยนสร้างกระถาง สร้างกระถางแค่นั้น เพราะว่ามันมันไอ้นี้มันหมดเนี่ยหลักการทำบอนซี่ก็ทำไปเถอะเพื่อนๆ จะวิธีไหนข้องไข่ดินอะไรดินแบบไหน ก็ทำได้ทั้งนั้นเอาตามที่ว่าเพื่อนๆมีอยู่ นี่คือต้นอะไรเพื่อนๆอันนี้คือคุณซี่คชคงนะเพื่อนๆเฮ้อ คุณซี่วิชัย <laughs> ดูนี้เพื่อนๆ ก็โอ้โหนอทันเนี่ยถ้าเกิดไข่จะแยกเนี่ยนะนี่ดูรากถ้าไข่จะแยกก็สามารถแยกแงะแยกได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆแยกไปเลย โอ้โหข้อบอ้อยนี่อย่างขึ้นอีกเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนี่ตุยออกมานี่มีเจ็ดต้นเลยนะเพื่อนๆเนี่ยมันจะขึ้นล้อมรอบหัวของเราเนี่ยแหละเพื่อนๆเราก็ใส่ไป อันนี้ดินเยอะไปนี่ป้าอ้อยไม่ไม่ไม่ได้แยกนะจ๊ะ โอ้โห ต้องใส่กระทั่งลูกไหม้เพื่อนๆ ลูกหนีเมื่อมันจะไอ้นี้ไปอึ๊บเอาออกก็ แล้วตอนแรกก็ว่ามันไอ้นี้เท้ากันมาเนี่ยไม่เท้าอันนี้ใหญ่ ต้องต้องเปลี่ยนกระถางก็ดูลักษณะกระถางเลยเพื่อนๆเอาให้มันส้มส่วนกับบอนซี่เราเนาะ อันนี้กอเล็กก็ใส่หัวเล็กอันนี้ของป้าอ้อยมันใหญ่ ไม่งั้นเรียกน้องๆทานอาหารมันไม่พอมันโตมันแก่นเพื่อนๆเราทำมันมาแล้วเราก็โอ้โหดูแลมันให้ดีๆหน่อย ให้มันกินอุดมสมบูรณ์เนี่ย ใส่ไปเพื่อนๆเนี่ย ก็ตั้งชุบน้ำ พอนั้นเพื่อนๆก็เอาจุ่มน้ำ ช่วยเดี๋ยวก็มาตะแคง กดมันมาทางนี้หน่อย เออนี่มันจะได้ขับมาทางนี้ ตรงแหละเห็นไหม เพื่อนก็จัดให้มันตรงเนี่ยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆแล้วพนันก็เอาไปจุ่มน้ำเพื่อนๆก็ได้แหละคุณซี่ คุณซี่วิชัยฟอร์มกอดูนะปลายนะปลายดุนะปลายดุนะ นี่แหละเห็นไหมเพื่อนๆมันมันสวยงามอย่างนี้นะบอนที่แบบแบบแบบว่าเราป้าจอมอ่ะเราป้าจอมแล้วมันไอเนี้ย แล้วเนี่ย ขยายพันธุ์เนี่ย ถ้าเราฟังทางหัวเห็นปะมันก็จะขึ้นอยู่อย่างเงี้ย มันก็ช้ามันก็จะได้นอเดียวเราไปปลูกมันก็จะขึ้นอยู่นอเดียวแบบนั้นแหละเพื่อนๆนึกออกใช่ไหม เนี่ยมันก็จะไม่มีล้อมรอบแต่ถ้าเกิดเราป้าเราป้าจอมอะหมายถึงว่า จอมนี้ออกอะเนี่ยมันก็จะขึ้นล้อมรอบจอม มันก็จะได้ไล่ต้นถ้าต้นเดียวเนี่ยมันก็ต้องขึ้นให้ต้นแม่แข็งแรงก่อนเพื่อนๆหลักการถ้าฟังทางหัว กว่านอทางไร่เนี่ยมันจะโผล่ออกมา เพื่อจะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะแต่นี้ถ้าเกิดเราปาดแม่มันไปนั้นลูกๆมันก็กลัวโอ้ตายมันก็ตั้งคนตั้งแย้งเพื่อนๆ เพื่อจะโตขึ้นมาเพื่อช่วยเลือดตัวเองให้กินได้ หลักการนะนะเพื่อนๆก็แล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหน นี่แหละหลักการที่เราจะทำเพื่อนๆแต่นี้พอมาอย่างนี้แล้วเราก็ปลูกเนี่ย เนี่ยบอนฟอร์มกอป้าอ้อยซ่อนมาทุกคลิปทุกคลิปซ่อนมาเยอะจะเพื่อมีเพื่อนใหม่เพิ่งเข้ามา นี่เอาเอาเอาหัวนี้เอาหัวนี้เป็นหลัก บอนฟอร์มกอก็คือเนี่ยมีหัวแบบนี้ใช่ไหมเพื่อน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 ปาดเลย จอมแม่มันเนี่ยงัดออกไปเนี่ย จะไปฟังตรงไหนก็ก็ช้างหรือจะฟังด้วยกันนี่ก็ได้อุ้ย หลุดนี่ก็ฟังลงไปในนี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็โผล่ของมันมาเอง แล้วเดี๋ยวพอมันใหญ่แค่ไหนเพื่อนๆก็ค่อยมาควักมันเนี่ย อันเนี้ยหัวเนี่ยก็ฟังลงไปในนี้ ในดินเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เท่านี้เอง เนี่ยถ้าให้ดีแล้วนะแต่ป้าอ้อยเออบางคนมันถามว่าป้าอ้อยจำเป็นต้องใช้น้ำปูนแดงไหมอะไรเงี้ยป้าก็ใช้ก็ได้ก็ดีเพื่อนๆแต่ที่ป้าอ้อยไม่ใช้คือไม่มีปล่อยให้ยางมันแห้งแล้วก็ฟัง ฟังให้รูปลักษณ์ลักษณะแบบเนี้ยน้องก็จะขึ้นขึ้นมาโผล่ขึ้นไหว ถ้าพอเวลาเราลดน้ำดินมันยุบเพื่อนๆก็เอาไอ้นี้ฟังให้มันนะจ๊ะให้มันกบเกือบมิดนี่แหละ ให้มันเกือบมิดไปเนี่ยนี่แหละ หลักการที่เรานั้นเนี่ยพอมันมีกระปัดปาดมันออกหน่อยเท่านี้เองเพื่อนๆนี่ก็เสร็จแหละเนี่ยได้ละหนึ่งต้น ต่อไปกับต้นที่สอง ประมาณหนึ่งเดือนแหละเพื่อนๆหนึ่งเดือนบางทีก็ครึ่งเดือนแล้วแต่แล้วแต่พันบอนซี่แล้วแต่ ว่ามันจะนี่ ป้าอ้อยไม่รู้ว่าป้าอ้อยถนัดแบบนี้เนาะใครมีวิธีทำแบบไหนก็ทำไป บอกแล้วว่าไม่ต้องยึดติดมากมายเพื่อนๆเราถนัดแบบไหนเราทำแบบนั้น แต่ถ้าทำแบบป้าอ้อยอะป้าอ้อยมั่นใจเนี่ยป้าอ้อยมาอะไรนะปาดหัวอืมเขาเรียกอะไรนะทำจำนวนแบบผ้าชิ้นนะเพื่อนๆป้าอ้อยผ้าชิ้นไอ้นั่นไว้อะ อะไรว่าท้าววิษณุกรรมอะ หนึ่งหัวแล้วก็อีกหัวหนึ่งป้าอ้อยก็ปาดจอบมาหินนะ ป้าอ้อยยังไม่ค่อยมั่นใจเลยกลัวไอ้ชิ้นผ้านั้น เออกลัวจะไม่ขึ้นผ้ามานานแล้วไงเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ได้ซ่องกระถางแหละ เนี่ยทำไป เอากระถางมันเท่าๆกันใช้ซี่นิ้ว กากมะพร้าวรองก้นหน่อย เพราะนั้นก็จุ่มน้ำแล้วก็วางวางกับพื้นดินอย่างนี้ก็ได้ใครมีถาดรองน้ำก็ลองไป รอมันขึ้นไม่ต้องอบต้องอะไรหรอกเนี่ยใส่มันไป ใส่มันไปเนี่ยเพราะว่านี่เราแบบหัวเราฟังเกือบเต็มนี่ เนี่ยหัวเราต้องตะกิดมันออกจุกอ่ะเพื่อนๆยังไงก็ต้องตะกิด เนี่ยข้าวปลาอ้อยเนี่ยเห็นไหมนี่ เนี่ยเอาออกอย่างนี้ เนี่ยเอาจุกวางไว้ข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวไปฟังไว้ในโน้นให้มันไปขึ้นในโน้น นี่ เอาไว้กับลูกมันเดี๋ยวมันมาแย่งอาหารลูกมันเนี่ยเนี่ยพนักก็ตบตบตบเพราะว่าดินปลาอ้อยมันล้วนอยู่แล้วนะพอตบมาเนี่ยมันก็มารวมกันแหละเห็นปะเพื่อนๆ เนี่ยได้แหละหนึ่งต้น แล้ว <coughs> ไอ้นี่ เห็นไหมเนี่ยใส่ เพื่อนๆที่ได้บอนซี่ไป เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ได้พอบอนซี่เนี่ยพอได้ถึงบ้านเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆแกะกล่องออกป้าอ้อยแนะนำให้แกะช่วงเย็น พออันนี้ก้านดำปี้เลยพอแกะกล่องออกเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาน้องน้องแช่ไว้ในไอเนี้ยจานรองน้ำ แช่ไว้เลย พอแช่ไว้เสร็จปั๊บ เช้าก็คอยดูใบในเหี่ยวใบในที่มันทิ้งอ่ะมาพอมันต้องอยู่ในระหว่างการขนส่งอ่ะมันจะต้องโดน ไอ้นู่นไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นั้นอยู่แล้วเพื่อนๆก็ ตัดใบมันทิ้งไปเพื่อนๆเออ ตัดมันทิ้งไปแล้วก็แช่น้ำมันไว้งั้นแหละ ตัวตาดู พอแช่ได้สักเจ็ดวันเพื่อนๆใครที่จะเลี้ยงจะเปลี่ยนกระถางจะบำรุงอะไรก็ทำไปเพื่อนๆใครที่จะเลี้ยงแบบรองน้ำก็ลองอยู่อย่างนั้นแหละ ใครที่ไม่ลองน้ำก็ห้าอันไหม้ไป โอ้โหอันนี้มันขึ้นให้นุ่งนั่งหมด แล้วฉัน ไม่รู้อันไหนเป็นหัวจอมใหญ่เลยเพื่อนๆข้อบอก มันนอนอยู่นานต้องใส่อันนี้แน่ๆเลย ไม่รู้อันไหนอยู่จุกแรกเลย <laughs> อ่ะฟังลงไปอย่างนี้แหละเพื่อนๆ จริงๆนะป้าอ้อยไม่รู้อันไหนจุกแรกจุก ล่างเลยอันนี้ งงกับข้าวอ่ะช่างเถอะ กบไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นมาเอง บอนนะบอนซี่ ช่วงนี้จะปลายฝนต้นหน้านะจะดูแลบอนซี่ระวังเพี้ยไฟลายแดง ห้ายาห้าอะไรป้องกันเขาบอกว่าแป้งม่าน่ะดีที่สุดแต่ป้าอ้อยไม่เคยใช้เพราะป้าอ้อยไม่เคยเป็น วันนั้นที่เอาของเข้ามานั้นเป็นป้าอ้อยก็จัดการตายเรียบไปหมดแล้วเพื่อนๆจ้า ไม่ได้แอมของป้าอ้อยหรอกแต่ป้าอ้อยก็ไม่อยากพูดนะจะมันจะเป็น ต้องคอยดูแลคอยดูแลและป้องกัน แต่หลักๆเลยที่ป้าอ้อยไม่เป็นไม่รู้จะเกี่ยวกับหนามขี้เถ้าป่ะ จะเกี่ยวกันไหมเพราะป้าอ้อยชอบใช้นะหนามขี้เถ้าบางทีป้าอ้อยก็เอาขี้เถ้ามาผสมดินเนี่ยผสมเพื่อนๆก็เคยเห็น ป้าอ้อยก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะเกี่ยวกันไหม แต่ถ้าทำไว้มันก็ดีใครที่หุ้งค้าโอ้โหเนี่ย ดินนี่มันล้วนดีจริงๆเลยนะเพื่อนๆ เหมือนไอ้นี้เลยแล้วมันก็มีคุยไอเดือนไอเดือนโหทำคุยเพื่อนๆเห็นตัวไอเดือนป้าอ้อยไปละ เฮ้ยป้าอ้อยก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยไอเดือนทำไมมันตัวใหญ่จังวะ มันสงสัยมันกินขี้วัวกินอะไรนั่นแหละเพื่อนๆก็มันอยู่ใต้หนันป้าอ้อยก็ไอ้นี้ มัน ยังว้าเลย ป้าอ้อยก็ไม่รู้จริงๆ ป้าอ้อยก็ไม่ได้เคยทำหรอกแต่ก้อนทำทำแบบเล็กๆน้อยๆไอ้ปุ้ยมากเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาใส่มาใส่ ไม่ได้มีอะไรมาร้อนหรอกไอ้นี้เอามาร้อน เออพอร้อนแล้วมันก็จะได้เป็นดินแบบละเอียดดินป่นเนี่ยยังดีเลยนะเพื่อนๆเนี่ย จับแล้วแบบแกล้งมือแล้วตากแดดเส้นซับแล้วนะเนี่ย ตากแดดมาแล้วแล้วบ้านป้าอ้อยมันเป็นทรายเนี่ยมันก็มีทรายเหมือนว่าดินทรายปนด้วย บอนซี่เขาก็ชอบ ไม่ต้องอุ้มน้ำชอบชื้นชอบแฉะดินทรายมันก็น้ำไหลผ่าน ไม่ชื้นไม่แฉะ ก็ถ้าเกิดเราเอามันไปแช่น้ำมันก็ช่ำดีนะ จะผ้าจอมจะผ้าหัวจะอะไรป้าอ้อยก็ฟังในสายนะเมื่อวานป้าอ้อยลองฟังในสาย ตอนแรกจะผ้าชิ้นแหละแล้วก็ฟังในสายแล้วก็ปิดในกล้องโฟมนึกไปนึกมาไม่เอาหรอกกลัวเนี่ย มันไม่เป็น ป้าอ้อยก็เลย <laughs> มกในสายทั้งทั้งหัวแบบนี้นะเพื่อนๆป้าอ้อยก็มกไปเลย อ่าตอนนี้ป้าอ้อยทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะป้าจอมแล้วฟังไว้แบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพอนั้นนะมันก็จะขึ้นมาเป็น แบบนี้ อยู่ในกระถางสี่นิ้วพอต้นมันใหญ่เพื่อนๆก็ต้องย้ายออกมาไว้แบบนี้กระถางใหญ่เนี่ยขยับเลื้อยไป ถ้าใครจะแคะทำจำนวนค่ายเพื่อนๆก็แคะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ แคะไปเพื่อนๆแล้วก็เลี้ยงต้นเลี้ยงหัวไว้ฟังต่อไปมันก็ขึ้นมาอีกเรื่อยๆเพื่อนๆเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำใครที่เอาของป้าอ้อยไปนะฟอร์มกอก็ทำแบบนี้แหละป้าอ้อยแนะนำแบบนี้ แล้วใครที่ฟังทางหัวแล้วมันขึ้นแบบต้นเนี่ยแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ยนี่นี่ก็มีหัวใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ยเราก็ปลูก ปลูกปกติปลูกเหมือนต้นไม้ทั่วไป ต้นเล็กก็ใส่กระถางเล็กเพื่อนๆต้นใหญ่ก็ใส่กระถางใหญ่นี่ แต่ป้าอ้อยจะมาแนะนำนิดนึงว่า เพื่อนๆก็เนี่ยใช้เนี่ยกรีดเข้าสักนิดนึงนะ เนี่ยกรีดเข้าสักนิดนึงแต่แต่ก่อนป้าอ้อยก็เคยกรีดนะปลูกอ่ะเนี่ย แต่ป้าอ้อยเคยทำคลิปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแล้วพอดีมาเห็นอีกช่องนึงเขาบอกให้กรีดมันก็จริงๆเนี่ย ไม่รู้ว่าทำคลิปว่าแต่ทุกครั้งป้าอ้อยก็กรีด เนี่ยพอเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำให้เกลี้ยงเพื่อนๆให้มันหมดอย่าง เพื่อนๆก็ปลูกจับมันปลูกลงไปเลยแบบนี้ นี่กดๆที่โคนมันก่อน ให้โคนมันแน่นกับดิน แล้วก็ค่อยๆใส่ดินแล้วก็กระทอกกระทอกทอกทอกอย่างนี้นี่พอเสร็จจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็ตั้งไว้ จะตั้งในถาดรองน้ำหรืออะไรหรืออะไรยังไงก็ช่าง นี่คือหลักการการปลูกบอนที่เป็นต้นนะเพื่อนๆต้องทำแบบนี้นะ บอนก็จะรอดทุกต้นเพื่อนๆไม่มีต้นไหนไม่รอดหรอกบอนซี่เป็นบอนเป็นเป็นที่ที่ ที่มันเกิดง่ายมันไม่ตายหรอกนะจ๊ะเพื่อนๆเออแล้วถ้าเกิดใครจะซื้อบอนซี่ของป้าอ้อยป้าอ้อยยังมีนะถามได้เรื่อยๆมีใครอยากได้ต้นไหนต้นอะไรก็ถามแต่วันนี้ไม่ได้มาขายวันนี้เราก็มาแบ่งปันความรู้กันบ้าง วิธีการปลูกบอนซี่วิธีทำบอนฟอร์มกอวิธีขยายพันธุ์แบบ แบบชาวบ้านชาวบ้านสำหรับคนที่แบบ ไม่มีตู้ หรือว่า สำหรับคนที่แบบชอบปลูกชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วสำหรับคนที่แบบสร้างหัวไป ได้บอนซี่แบบไหนควรปลูกแบบไหนได้หัวแบบไหนควรปลูกแบบไหนเนาะ ป้าอ้อยก็มีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆแบบนี้ประมาณนี้ ทำแบบนี้แหละจ้ะสูตรดินทำแบบไหนก็แบบนี้วันนี้ได้ครบเลยนะได้ครบวงจรเลยเนาะนี่นะจ๊ะเนี่ยเส้นแหละ โหดินดีมากเลยเพื่อนดู <laughs> เพื่อนๆลองดูถ้าเกิดมากดูอะมากแล้วเพื่อนๆก็เอาตะแกรงร้อนเออมันดีว่าเพื่อนๆเนี่ยโอ้มันน่าฉายแล้วก็ตากแดดสักหน่อยเนี่ยแกล้งดีจังเลยเพื่อนๆเนี่ย อื้อหือดิน สุดยอด ไม่มีใบไม้ที่แบบว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรเลยโหมันย้อยดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆจ้านี่แหละเนี่ยนะเพื่อนๆปลูกไปหน้าปลูกแบบนี้แหละ สมมติถ้าเกิดใครชอบไล่ซี่ไล่สั้นมีไล่ไล่ต้นใส่กระถางรวมกันก็ได้แบบนั้นก็ได้ ก็ไม่เป็นไรได้หมดเพื่อนๆนี่เสร็จ เรียบร้อยนี่ เอาต้นอะไรดีต้นนี้ดีกว่าให้มันแดงๆนี่เพื่อนๆ แนะนำให้กรีด กรีดสักหน่อยก่อนปลูกนี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ทำไปเถอะทำไปเถอะเพื่อนๆเรามีอาชีพนี้เราก็ไม่ว่ากัน บอนซี่เนี่ยถ้ามันเป็นหัวๆอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆปาจอมไปแล้วปลูกไม่ทันวันนี้ปลูกไม่ทันปล่อยมันได้นะ ให้มันแห้งอยู่ไงแหละแล้วพอเช้าเพื่อนๆก็มาฟังมันไหม้ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเป็นต้นเป็นอะไรแล้วเพื่อนๆต้องแช่น้ำไว้ ถ้าเป็นหัวแบบเนี้ยเพื่อนๆปล่อยมันเถอะมันจะแห้งจะอะไรก็มันไม่ตายหรอกจ้ะ พอเช้ามาเพื่อนๆก็ค่อยมาปลูกมันไหม้ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็มามีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้เพราะคุยมานานแล้ววันนี้ป้าอ้อยข้อสรุปว่าดินปลูกบอนซี่ <coughs> ก็เป็นดินปุ้ยมักที่ป้าอ้อยมักเองใครมีเวลาก็มักมักจากเศษอาหารเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้ที่เรากวาด ตอนนี้โหใบหู้กระจงป้าอ้อยเริ่มร่วงแล้วร่วงเยอะเลยได้ป้าอ้อยคงจะได้ทำอีกนี่แหละมีอะไรก็ใช้อันนั้นพอเสร็จแล้วอยากจะให้ดินล้วนซุยดีก็เอาเอาตะแกรงที่ที่มาล้อนเพื่อนๆ พอมันเป็นแล้วก็มาตากแดดก้อนมาปลูกต้นไม้ทั่วไปปลูกบอนซี่จากเป็นหัวก็ป้าจอม ป้าจอมแล้วก็ฟังฟังแบบนี้ ฟังแบบนี้แล้วเข้าก็จะขึ้นเป็นหัวแบบนี้ หัวแบบนี้แล้วพอต้นใหญ่ก็ย้ายกระถางให้มันเรื่อยๆขึ้นไป ค่อยๆก็ย้ายกระถางน้องๆ เพื่อจะได้ให้บอนซี่เจริญเติบโตไหวแล้วก็มีซีซั่นที่สวยงามเอาไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมที่บอนซี่ชอบนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนที่เข้าแวะเวียนมาพูดคุยกับป้าอ้อยใครที่เป็นไข้ก็ขอให้หายไวๆ ใครที่จนก็ขอให้รวยใครที่รวยก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า แล้วถ้าเกิดป้าอ้อยพูดผิดพลังพลาดประการใดป้าอ้อยก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยเนาะเพื่อมีคำพูดใดที่มันไม่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยป้าอ้อยก็ต้องขอโทษด้วยจ้าวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบแค่นี้เออจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า